สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เท่าธันกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามพวกเรามาตลอด แล้วก็อยากให้ติดตามพวกเราตลอดไปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แน่นอนนะครับว่าขึ้นปีใหม่เนี่ยเราก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องอะไรดีๆกันเนาะหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะพูดถึงเรื่องแบบ New Year Resolution อย่างเช่นว่าเออปีใหม่ปีนี้ฉันตั้งเป้าอะไรกับชีวิตดี บางคนอาจจะตั้งเป้าลดน้ำหนัก มีสุขภาพที่ดีขึ้น หรือว่าย้ายงานหางานใหม่ทำอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ หลังจากที่เราผ่านปีที่เลวร้ายกันมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มีอันนึงที่พวกเราเนี่ยทางทีม Cashury ของเราเนี่ยอยากให้เพื่อนๆทำมากเลยก็คือตั้งเป้าหมายเรื่องการออมเงินนั่นเองครับ การออมเงินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นส่วนเริ่มต้นเริ่มแรกที่เพื่อนๆหลายคนจะเริ่มมีวินัยทางการเงิน แล้วก็ต่อยอดนำไปลงทุนให้ชีวิตมั่งคั่งต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยมาเสนอ สามร้อยหกสิบห้า วันทำได้ไหม ถ้าอยากมีเงินเกือบหลักแสนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราก็มาคุยกันถึงเรื่องการเก็บเงินทุกวันนั่นเองอ่าแล้ววิธีการของเราเป็นยังไงล่ะ ในหนึ่งปีนะครับมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วันถูกไหม เราจะให้เพื่อนๆนะครับ ค่อยๆเก็บเงินเรียงตามนี้เลยครับ คือวันที่หนึ่งเก็บแค่บาทเดียว วันที่สองเก็บสองบาท วันที่สามเก็บสามบาท ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนไปถึงวันสุดท้ายก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองห้าหกห้า ก็คือเราจะเก็บทั้งหมดวันสุดท้ายนั้น สามร้อยหกสิบห้า บาทนั่นเองครับ ก็คือเราค่อยๆไล่เก็บไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะไปเก็บในส่วนไหนก็ได้ จะไปเก็บในธนาคารก็ได้ จะไปเก็บในบัญชีฝากดิจิตอลก็ได้ หรือบางเพื่อนๆบางคนอาจจะเก็บในกองทุนตลาดเงินตราสารหนี้ เก็บได้ทั้งนั้นขอแค่เก็บนะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถทำได้ครบทุกวัน เพื่อนๆจะมีเงินในบัญชี หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ อ่า น่าสนใจไหม จากการเก็บเงินแค่วันละไม่เยอะ นิดๆหน่อยๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถมีเงินเกือบหลักแสนได้เลยตั้งเกือบ เจ็ดหมื่น บาทเนาะ สามารถเอาไปต่อยอดอะไรก็ได้ อย่างเช่นหลายคนในที่นี้นะครับ อาจจะคิดว่า โอเค ปีถัดไป สองห้าหกหก ฉันอยากจะเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุน ไปซื้อกองทุน ไปซื้อหุ้น หรือบางคนอาจจะไปซื้อของมาเพื่อทำธุรกิจเล็กๆส่วนตัวที่แบบเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆให้ปีนี้เป็นปีแห่งการเก็บเงินของเพื่อนๆกัน แต่ถ้าใครหลายคนเนี่ยไม่ถนัดแบบจาก หนึ่ง บาทไป สามร้อยหกสิบห้า บาท รู้สึกว่าโอ้ ตอนปลายทางเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันต้องเยอะควักเยอะอะไรเงี้ย แล้วช่วงธันวาฉันอาจจะมีกิจกรรมต้องไปข้างนอกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ เราลองกลับด้านกันก็ได้ครับ อย่างเช่นสมมติวันที่หนึ่งมกราเราเริ่มต้นที่ สามร้อยหกสิบห้า บาทเลย แล้ววันที่สองเราก็เหลือ สามร้อยหกสิบสี่ สามร้อยหกสิบสาม ลดลงไปเรื่อยๆทำได้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ความถนัดเนอะหลายคนอาจจะต้องการเริ่มยากๆก่อนแล้วค่อยลงไปง่ายก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือหลายๆท่านในที่นี้อาจจะนำทั้งหมดมาบวกรวมกันก็คือ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า แล้วหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วันพอหารเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็จะเก็บเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาททุกวันนั่นเองอ่าก็คือเก็บวันละเกือบประมาณ สองร้อย บาท ก็สามารถมีเงิน หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทในเวลาเวลาสิ้นปีก็ได้จะทำแบบไหนก็ได้ครับในสามแบบนี้ส่วนใครก็ตามนะครับที่รู้สึกว่าโห วันละเกือบสองร้อยเนี่ยมันเยอะจังเลยฉันอาจจะเหนื่อยเกินไปไม่เป็นไรครับนัยยะในความสำคัญเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้มันเกี่ยวกับความต่อเนื่องคือถ้าเพื่อนๆหลายคนสามารถทำได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆคุณก็มีเงินก้อนเนาะถ้าใครสามารถต่อยอดเก็บได้มากกว่านี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่แต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่อาจจะเก็บได้ทำเต็มที่แล้วแต่เก็บได้ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น บาทก็ยังนับเป็นความสำเร็จนะครับหลังจากที่เราไม่เคยอาจจะไม่เคยเก็บตังค์มาเลยเพราะฉะนั้นแล้วการสร้างวินัยนะครับจะเป็นตัวเริ่มที่ดีให้เราไปต่อยอดให้เรามีวินัยทางการเงินดูแลการเงินตัวเองได้อนาคตอาจจะลงทุนต่อยอดบริหารธุรกิจหรือบริหารของงานของตัวเองบริหารพอร์ตกองทุนของตัวเองบริหารพอร์ตลงทุนของตัวเองสามารถทำได้ทั้งนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นขอให้ปีนี้เป็นปีที่เพื่อนๆทุกคนได้เริ่มต้นเรียนรู้ที่จะฝึกวินัยให้กับตัวเองนะครับก็ทาง Cashury ของเราขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนได้เป้าหมายทางการเงินที่เพื่อนๆต้องการในปีนี้แล้วก็สุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกคนนะครับก็ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุนมากๆครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Cashury จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุน
Subscribe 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 Subscribe.